เอ้ยวันนี้ได้ตังค์เยอะพอสมควรด้วยโอ้ยโอ้ย
หยังวะ นั่นมันอะไรนะ
โอ้ยโอ้ย
เก็บไว้ก่อนนะ
ว่าคืออะไร อันนี้ไปดีกว่าเรา เขาก็
เอ๊ะ โอ้เจ็บ ไปกันไปกันเสร็จโจรแน่ อ่ะนี่ไงเก็บไว้สำรองมันนี่ไงจังวะ โอ้คนโหดเรานี่เอ้ยเดี๋ยว มาดังนั้นก็ขออนุญาตแกะหน่อยดีกว่าแต่มันแกะไม่ได้มันใจไปแกะเหี้ยอะไรนี่โถ่เอ้ย นี่ไงใช้อันนี้แหละในการแขวะมันมา อึ๊บจะได้แล้วจะได้แล้วสิจะได้แล้วโอ้โหพลาดจนได้ มันพลาดได้ยังไง ต้องนึกก่อนนะ เลอะแล้ว อย่างไหน ดิสไปอึ๊บ ขยมมันเลย ได้แล้ว10 บาทพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านอ่ะดูไว้นะครับเนี่ยสีนี้จะโจรยังไงเนาะ ก็จะโจรก็เอาขวานี้ไปก่อน นำมาแล้วนะ มาแล้วมา
ไวโอ้โอ้ลำโพงบังบังคือลำโพงโอ้โอ้โอ้
ทีนี้มันฟังเพลงอยู่ไม่เป็นไรเรามีเวลาอีกไม่มากเรารีบใส่มันลงไปสียากจัง ใช้คาถาแล้วกัน โอเคได้เลยครับพี่น้องโอเคเสร็จสมดุล
โอ้เสียงเพลงว่ะ ไปดีกว่าไปหาของ แล้วอ๋อนี่ไง ทำไมมันน้ำหนักน้อยวะ นี่หนังวะก็เปิดก็ยากอ้อลือว่าเราแต่ประเจไว้ตั้งนานแล้วนี่เราก็ไม่เข้าใจนี่เปิดได้แล้วโอเคเราอาจจะออกมาสักที เดี๋ยวนี่มันอะไร นี่มันอะไร
ไม่
โอ้เสร็จ ก่อนจะเสร็จเอาไอ้นี่ไปก่อน
เป็นลม RL ไป